โตโยต้ารีโว่ 4 ประตูยกสูง คันนี้ปี 2018 เลขไมล์ 40,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ สภาพสวยกริบ ขายถูกที่สุดในประเทศไทยเพียง 499,000 บาทมาชมเลยครับ นี่คันนี้ ป้ายแดง 900,000 กว่านะครับ 4 ประตูยกสูง โอ้โห สวยงามกริบ ยางใหม่ครับผม พร้อมใช้งานมากๆนะครับ สีดำเข้มเงาดูดีนะครับ ภายในครับมาชม นี่นี่นี่เลขไมล์นี่ มาชมเลขไมล์ 43,000 นะครับ 403 กิโลเมตร ไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ภายในสวยงามกริบ ได้ตัว 6 เกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยสุดคันเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซินล้วนนะครับ เครื่องยนต์นี้ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะครับ service ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็โครงสร้างมาดู รถกระบะต้องดูโครงสร้าง คานหน้าเดิมโรงงานกริบนะครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนนะครับ ทุกอย่างสวยงามหมด มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ ใครอยากได้รถสภาพสวยราคาถูกๆ ป้ายแดง 900,000 กว่า สมยงคาร์เซ็นเตอร์ขายเพียง 499,000 บาท ใครอยากได้โทร 096-196-6699 สมยงคาร์เซ็นเตอร์อุดรธานี ยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงครับผม